สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 มีนา 64 เราพามาชมรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้เป็นคลิปรีวิวรถแบบละเอียด คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Shadow 400 Classic สรรพสามิตนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เราไปชมกันครับ ให้ เดินดูรอบคันก่อนนะครับ ก็ให้ความรู้เพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ Honda Shadow 400 นะครับ ก็จะมี 2 รุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งเป็น Slasher อีกรุ่นหนึ่งเป็นตัว Classic ก็คือคันนี้นะครับ ลักษณะ Slasher กับ Classic รูปทรงก็แตกต่างกันนะครับ Slasher จะเพียวกว่า จะดู เป็น cruiser มากกว่านะครับ Classic ก็จะดูแบบ อ้วนๆ บังโคลนยาวๆนะครับ มีที่หุ้มโช้ค แต่เครื่องเป็นเครื่องตัวเดียวกัน ตัวโครงเดียวกันนะครับ แค่เพิ่มมิติตัวถังบังโคลนหลัง อะไรต่างกันแค่นั้นเองนะครับ คันนี้เป็นตัว 400 คลาสสิกนะครับ เรามาดูสภาพรถโดยรวมกันนะครับ อันดับแรกก็เรื่องยางครับ ยางก็โอเคครับ คันนี้ดอกก็ ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ว่าอาจจะมีรอยแตกตามอายุบ้างนะครับ แต่ขี่ใช้งานได้ปกติไม่มีรั่วซึมนะครับ ยางโดยรวมดอกสภาพยังหนาอยู่ครับ แต่มีเปื่อยมีแตกบ้างนะครับ ขี่เล่นได้อีก ผมว่าเป็นปีนะครับ ก็มีงบค่อยเปลี่ยนนะครับ ถ้ายังไม่มีงบก็ยังขี่ได้อยู่ ต่อมาก็ ชุดสีโดยรวม ผมว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังสวยอยู่ มีตำหนิตรง ถังด้านบนที่มีรอยขีด ประมาณหนึ่งนะครับ ความเงาอะไรก็ยังโอเคอยู่ อันนี้คือตำหนิที่บอกนะครับ มีรอยขีดมา น่าจะกินลึกลงไปนิดนึงแหละ อาจจะต้องแก้ตรงนี้แต่ว่า เผื่อท่านใดซีเรียสนะครับ ก็แจ้งลูกค้าก่อน แต่ความเงาก็ ยังดูดีอยู่ครับ บังโคลนสีก็โอเคนะครับ โอเค ตำหนิมีตามที่แจ้งนะครับ มีด้านบนตรงนี้ ที่เป็นแบบ อาจจะเป็นจุดใหญ่นิดนึง แล้วก็นอกนั้นก็บางๆนิดหน่อย ต่อมาก็ ล้อนะครับ ล้อหน้าพ่น ล้อดำมาซี่ลวด โอเคครับ ซี่ลวดยังสวยอยู่ การ์ดหม้อน้ำนะครับ ของเดิม คันนี้มีติดตั้งสปอตไลท์ด้วยนะครับ 4 ดวงด้านหน้าติดกับกันล้มนะครับ ของแต่งมีกันล้มติดเพิ่มขึ้นมานะครับ มีประโยชน์เวลารถล้มนะครับ ช่วย protect ตัวรถก่อนที่จะโดนตัวรถนะครับ ต่อมาก็ สภาพโครเมียมนะครับ โครเมียมเนี่ย มีกองเงากว่าชาวบ้านเขานิดนึง นอกนั้นจะเริ่มแบบ สีออกด้านนิดนึงตามอายุนะครับ แต่ว่าไม่มีลอกไม่มีพอง ท่อเป็นท่อแต่ง ตัวเบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ คนซ้อนนั่งได้ปกติ มีกระเป๋าหนังแถมให้ไปด้วยครับเผื่อไว้ใส่ของ ข้างหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวเดิมนะครับ มีไฟฉุกเฉินติดมาให้นะครับ เวลาเราจอดมันจะเปิดมันจะกระพริบได้ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ Shadow จะเป็นโช้คคู่ด้านหลังนะครับ ยึดติดกับสวิงอาร์มนะครับ การรับน้ำหนักมันจะนุ่มนวลกว่าโช้คเดี่ยว ครับ เครื่องโครเมียมตรงนี้มีด้านนิดนึงครับ เครื่องสะอาดไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ โอเค ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นสปอตไลท์สวิตช์สปอตไลท์หน้านะครับ อันนี้เหมือนเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ก็เป็นพวก USB ทั้งหลายนะครับ เป็นพอร์ต USB นะครับ ชาร์จแบตได้ แล้วก็ที่จุดบุหรี่ นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดต่อแยกขึ้นมานะครับ เปิดตรงนี้เผื่อใครจะขี่ไปชาร์จแบตไปอะไรอย่างเงี้ยครับ กระจกมองข้างมีครบนะครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ไฟอะไรติดหมดนะครับ ตรงหน้าปัด ไม่ต้องบิดคันเร่งครับ คันนี้สตาร์ทง่าย อันนี้ที่ผมบอกสปอตไลท์นะครับ ก็คือเปิดตรงนี้ ครับ ข้างล่างจะเป็นสปอตไลท์สีขาว ข้างบนจะเป็นขาว กระพริบมีไฟกระพริบนะครับ ไฟหน้าติดปกติ ถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ไฟเลี้ยวอะไรติดครบหมด ครับ แล้วก็สปอตไลท์หลังนะครับ มันไม่ใช่สปอตไลท์เป็นเหมือนไฟฉุกเฉินเวลาเราจอดนะครับ ไม่ใช้ก็ปิด เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องครับเสียงเบิ้ล เครื่องเดินนิ่งสนิทนะครับ ไม่มีสะดุด โอเคขออนุญาตดับเครื่องครับ คือคันนี้ เจ้าของเก่าเขาเป็น คนที่ติดตั้งสปอตไลท์นะเขาเป็นกู้ภัย นะครับดูก็รู้ จะมีพวกไฟฉุกเฉินไฟอะไรวิ่งกลางคืนนะครับ ก็ ถ้าไม่ชอบเอาออกก็ได้นะครับแต่ว่า ติดไว้ให้ดีกว่าเผื่อบางทีมีประโยชน์นะครับพอไปติดใหม่ก็หลายตังค์นะ ก็คือถ้าใครไม่ชอบผมว่าได้รถไปก็เอาออกหรือออกก็ได้นะครับแต่ใครมีไว้มันก็โอเคนะครับ คันนี้ตำหนิมีตรงนี้นะครับ เผื่อใครซีเรียสมีรอยตรงถังด้านบนนิดนึง แล้วก็ ยางก็โอเคครับผมว่ามันไม่ได้น่าเกลียดมันอาจจะมีแบบเปื่อยแตกบ้างแต่ดอกมันก็ยังถือว่าเยอะนะครับยังขี่ใช้งานได้ปกติ โครเมียมอาจจะไม่ได้เงามากแต่ก็ ไม่มีเขาเรียกไม่มีพองไม่มีลอกนะครับ ออกด้านๆโดยรวมรถสะอาดนะครับ ล้างแล้วก็ใหม่กริบเลยประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้รายละเอียดนะครับ Shadow 400 Classic Invoice สรรพสามิตนะครับ CTW Rider ขายอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท อ๋อผมลืมแจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่ง คันนี้ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ไมล์ความเร็วอย่างเดียวนะครับที่ไม่ขึ้น แก้ไขยังไงนะครับ มันต้องเปลี่ยนเป็นมันเป็นกระปุกไมค์ไฟฟ้าตัวนี้ นะครับ ไอ้ก้อนเหมือนกล่องไม้ขีดอาจจะต้องแก้ที่ตัวนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนให้เนี่ย ราคามันจะกระโดดขึ้นมาอีกนะครับ ก็เลยเปิดที่ 65,000 บาท เผื่อ ถ้าลูกค้าอยากจะให้เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องหาของนิดนึงนะครับ เพราะว่า กระปุกไมค์ Shadow หายากอยู่นะครับ ที่เป็นกระปุกไฟฟ้าข้างล่างนะครับ อันนี้ 65,000 บาทนะครับตำหนิตามที่แจ้งเลย ก็ถ้าอยู่ไม่ไกลร้านส่งให้ฟรีนะครับ 65,000 บาท Shadow 400 Classic Invoice สรรพสามิตนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เรามีรถเข้ามาตลอด ช่วงนี้ก็มีทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ติดตามดูได้เลย ขอบคุณครับ